ในคลิปตัวอย่างนี้นะครับ ผมก็จะมาแนะนำวิธีการต่อกีตาร์ไฟฟ้าของเรานะครับ เล่นกับแอมปลั๊กอินนะครับที่อยู่หน้าเดสก์ท็อปหรือว่าแบบ Stand Alone นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น Amplitube 5 นะครับ ที่ผมจะมาสาธิตวิธีการต่อนะครับ ดูนะครับ มาไล่ตั้งแต่กีตาร์เลย ไล่ตั้งแต่กีตาร์เห็นไหมครับ ผมจะต่อแจ็คนะครับ เห็นไหมครับ ไล่เข้ามาที่ Audio Interface Sound Card นะครับ Sound Card ของผมจะเป็นรุ่น Complete Audio นะตัวนี้ค่อนข้างที่จะเก่าอยู่นะ ตัวนี้มี 2 Input นะที่ผมใช้นะครับ และผมก็จะต่อลำโพงมอนิเตอร์นะครับ ตัวนี้เข้ามายังตัว Interface Sound Card ด้านหลังเลยนะครับของผมใช้ 2 คู่นะ เอ้ยผมใช้ 2 ข้างนะมอนิเตอร์เพื่อใช้ในการฟังมายังหน้าคอมนะ ดูเนี่ยตัวนี้นะครับหลังจากที่เราติดตั้งลงไปแล้วเนี่ย มันจะเป็นแบบ Stand Alone ด้วยที่อยู่หน้า Desktop นะครับ คุณสามารถใช้ซ้อมผ่านหน้า Desktop ได้เลยนะครับเอฟเฟกเพียบนะครับ คุณจะเอาหัวไหนเนี่ย มีหมดเลย Mesa Boogie Joey นะครับ Slash Marshall นะครับ มีทั้งหมดเลยสมมุติผมใช้เป็นนี้นะต่อเข้ามานะครับ จริงๆ จะต้องตั้งค่า driver ก่อนนะ เดี๋ยวผมจะไปแนะนำนะ ตั้งค่า driver โอ้โห เสียงยังหนามาดูการตั้งค่า driver นะ เห็นไหมครับ จะมาตรงที่มุมเนี้ย เห็นไหมครับ มุมเนี้ยมุมขวาบนสุดเลย คลิกตรงเนี้ยนะครับ เนี่ยมันจะมีเมนู Audio นะครับ ตัวนี้เลือกให้เป็น ASIO นะ ถ้าคุณใช้เป็น Sound Card ต่อเข้ามา Input ตรงนี้ก็คือส่วนที่เราต่อกีตาร์เข้าไป เราต้องการให้มันผ่าน Sound Card เราก็เลือกให้เป็นรุ่น Sound Card ของเราแบบเนี้ยนะครับL channel นะครับleft channel ก็คือช่องซ้ายมือเนี่ยซ้ายมือก็คือตัวนี้ก็คือช่อง 1 นะครับ มาดูนะ R channel หรือว่า right channel ก็คือ input 2 ก็คือ R ก็คือช่อง 2 ของ sound card ของเรานี่เอง แต่ผมต่อเข้าไปตรงนี้นะครับโอเค output ผมก็จะให้มันออกเป็น sound card ของเราเลย เพราะว่าผมต่อลำโพงมอนิเตอร์ผ่านตัว sound card ตัวนี้นะครับ ก็ให้มันเป็น L กับ R เลยเห็นไหมนะครับ buffer size คือค่าความหน่วงนะ เวลาคุณเล่นไปแล้วรู้สึกว่ามัน delay คุณก็ตั้งให้มันสูงขึ้น แต่ผมจะเอาไว้ standard 512 นะครับเนี่ยวิธีการตั้งคุณก็มาคลิกที่ Control Panel ก็ได้ มันก็จะโชว์นะฮะPreset นะครับ ช่องนี้ผมจะตั้งไว้เป็น host นะครับ เป็น host ไว้เลยแต่ถ้าคุณ bypass ไว้ปุ๊บ มันก็จะปิดเหมือน mute เสียง เห็นไหมครับ เหมือนตัด amp cabinet ออกไปปุ๊บ เสียงก็จะเป็นอีกแบบนึงเลยนะครับ โอเค control ตัวนี้ผมก็ปรับไว้แบบนี้เลยปุ๊บใน control ตัวนี้ไหนลองเลือกดูสิ ดูนะ ไหนโปรแกรมตัวนี้ดิ feel คนละ feel เลย ลองไปเล่นดูนะ พวกนี้ไม่ได้ตั้งค่าอะไรนะครับ ของผมจะเป็นเวอร์ชั่นล่าสุดเลย 5.10 ตัวนี้ นะฮะ โอเคไหนมาลองเลือกหัวแอมดู อย่างตัวนี้นะครับเป็นของ Jet City นะ โอ้ซาวอย่างใหญ่นะครับเราเลือกตรงข้างนี้ก็ได้นะ ดู Mark ตัวนี้เป็น Overdrive ลองหาหัวแอมที่เราชอบนะ มันมีเยอะนะครับแอมเบสก็มีนะ ตู้แอมเบสจะอยู่ท้ายๆเลยมีทั้งหมดเลย ลีดนะ ไปเลือก preset ดูมุมซ้ายนะครับซ้ายบนสุด ผมจะเลือก สลัด ไหนดูดิ ตัวนี้เป็น Marshall โอ้โหเสียง เอาสายแจ็ค <laughs> แจ็ค เดี๋ยวนะครับเปลี่ยนหัวก่อน ENGL มันอยู่ไหนเนี่ย ผมจะชอบเล่น ENGL โอ้ยสายแจ็ค สายแจ็ค เฮ้ยตัวนี้ก็เสียงดีนะ โอ้โหมัน หลายหัวมาก นะ ไหนลองเปลี่ยน มันเป็น3ทางนะสังเกตดูตัวเนี้ย ถ้าเป็น2ทาง ถ้าเป็นตัวนี้ล่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นสเตอริโอซ้ายขวา ทางเดียว ตู้นี้ก็แฟตนะ น่าจะเป็น 5150 หรือเปล่า ลักษณะประมาณแบบเนี้ย ตัวนี้ก็เสียงดี ถ้าอยากให้มันเป็นสเตอริโอสองข้างแบบเนี้ย เราสามารถเลือกได้เลย มาคลิกตรงนี้อยากให้มันเป็นหัวอะไร สมมติให้มันเป็นคู่กันแบบเนี้ย ส่วนที่เหลือนะ สามารถเลือก cabinet คุณต้องการ cabinet แบบไหนมีทั้งหมดเลย นะฮะ การวางไมค์ตำแหน่งไมค์ตำแหน่ง room นะ โอเคครับ ให้เป็นคลิปคร่าวๆแล้วกัน คลิปนี้ นะครับ ก็จะประมาณนี้นะ